สวัสดีครับอยู่ผมอรรจกรนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองจับ จี พี เอส เอ่อคันแดงของเรานะครับบักแดงน้อยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกนะครับ เสื้อตัวเดิมนะครับ เพราะว่าถ่ายวันเดียวกันเลยครับ เอ่อ ได้มีโอกาสมาก็ถ่ายวันเดียวกันเลยนะครับเผื่อแบบ
เสร็จรถยังทันได้เลี้ยวยังได้คลิปนะ
<laughs> คลิปนั้น
แค่นี้ก็ได้นะ
คลิปก่อนหน้านี้ยัง เช็ดรถยังไม่เสร็จคลิปนี้ก็ยังเช็ดอยู่เหมือนเดิมอะครับ ก็ได้มีเวลาก็ถ่ายสองคลิปเลยนะ เพราะว่าบางวันช่วงถ้าช่วงแบบ ได้ไปโรงเรียนก็แทบไม่มีเวลามาถ่ายนะครับ ทั้งแบบอากาศมันฝนตกนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาลองจับ จี พี เอส กับสเต็ปใหม่นะครับ ที่ไปทำมานะครับ เป็นลูกห้าสิบสามดันโลแบบไกลๆอะครับ เน้นทนๆไว้ก่อนนะครับ
ไกลๆได้อัดเมียงเมื่อวานสองโล
บอสจีกับบันยกปิดเทอมเนี่ย ก็
ที่ไปพยักอะ
เออ ลูกก็เป็นลูกอ่า แท้เบิกเลยนะครับ เป็นลูก เหรียญของแท้วาวก็เป็นวาวแท้เบิกนะครับ ทั้งลูกทั้งวาวเบิกช่างแกเบิกให้ใหม่เลยนะครับ เอ่อ ก็จะให้ตากล้องเป็นคนไปลองจับนะครับ เพราะว่าผมไม่ขับเองนะครับ ไม่อยากขับแรงนะครับ ช่วงนี้ก็อันตรายครับ พูดแล้วก็ไม่ รอช้านะครับ ไปจับเลยครับ เดี๋ยวครับเอาผ้าลอง โทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ ว่ามันลองมือถือไว้นะครับ ว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับเปิดรีโทรศัพท์ จัดการ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะวิ่งได้จะถึง หนึ่งร้อยสามสิบ จี หรือเปล่านะครับ
ว่าเต็บใหม่นับ
กับสเต็ปใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ลืมเอากล้อง GoPro มานะครับ คือถ่ายไก่แท้
ของสี่ละ
เอาดีๆ
อือ
คลิปนี้ก็ลืมเอากล้อง GoPro มานะครับ ก็ จะเอามือถือน้องจับนะครับ
หรือกระโปรงนะครับ
โอ้บอกพูดไงไง
อย่าง
รีรีรีมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมเอากล้อง GoPro มานะครับ
ผู้ใหญ่
เลี้ยวไป
ผู้ใหญ่ใหญ
ไปใช่ไปยังจะเลี้ยวแล้วเลย
่ อายเล่าก็ว่า
นี่นะครับ ไปครับ
บอกผู้ใหญ่
แคบหน้าจอไปน้ำเนื้อทั้งสองรอบบึ้งไม่พร้อมหวานสีแลนในเท่านี้
เอาเล็บกูดำ ย่อย่อลง
ออกตัวว่าหรือไปเลย
เดี๋ยวค่อยๆไหลออกเบื้องรถเบื้องล่าง
ออกครับ
เบิ่งนี้ล่าเบิ่งแต่รถ
เบื้องเกียนล้ำมาจากเอาสวนมา
เรารถแม่งก็หลายแล้วไปกันรถไปกันรถออกออกไป ตายยังเหรอ
ไปแล้วครับทุกคน ดูครับ กำลังมี ตามไปติดๆครับ เศร้าเศร้าเศร้าตอบตอบ
ลูกมึงแตก
เนี่ยครับก็รอ รอน้องมันขับมานะครับ สัตว์รถเขามาแต่เหตุมาใหม่เนี่ยไปหาเบิ่นเอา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 
ไม่มีรอยครับ
รอมาดูคลิปเอาเองนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
จะบอกมันว่ามึงได้ไงว่ามึงเอา
เออ
บ่ต้องบอก
รอไปบึ้งได้คลิปเอาอ่ะ ก็รอไปก่อนครับ ส่วนคันดำนั้นก็รอเปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับคลัตช์ลื่นจัดเลยครับ เนี่ยนะครับ
เปลี่ยนมาได้น้ำหัวด่ากูบักขั้นแดงๆบักซัด
เออไอ้ป่านแล้วว่ารถมึงลูกมัน จีดจาดก็หล่นบุกฟุกเด้
กำลังอัดกูหลายกันมัน
เออกำลังอัดมันซ้ำๆของกูอ่ะ แล้วแล้วว่าขี่ไก่บ่ค่อยได้ปานไหนก็ได้อ่ะ เฮ้ย มาเรามาเรา มาแล้วครับทุกคน โอ้
เปล่าควันแต่ว่า
มันมาแต่ไกลอยู่เนาะ นี่ครับคันนี้ถ้าคลัตช์ไม่ลื่นก็แบบแรงเลยล่ะครับ เพราะว่ากำลังอัดเยอะกว่ารถผมอีกนะครับ ได้เท่าไหร่เนาะเนาะ ยิ้มมาแต่ไกลวะ คือบ่คือบ่ซ้ำรอบนั่นจ้อย
ไม่รู้ว่าถ้าตอนตอนไปเลยสามเจ็ด
บ่
เออเพราะว่ามันมีรถสวนนะขอให้พร
มาลุ้นกันนะครับว่าจะถึงร้อยสามสิบหรือเปล่า
กี่บาทก็ยังต่อพวกกันอีกละ
เอา
ใส่รอยเท้าต่อ
จำไหมจำไหม
เอา
เอาทีเดียวเนี่ย เทียบเอา
แล้วตอน
เอาจีกูบ่
ตอนไปได้ร้อยอย่างนี้ดิ
อะไร
ดีดีตอนไปได้ร้อย สามเจ็ดนี่
บ่
เอาจีกูบ่เทียบ
นี่ตอนที่จับก้อนนี่หนานี่ ไปสามเก้า
เอ่อเดี๋ยวจะลอง
จับมาอีกแล้ว
เอาเอ่อโทรศัพท์ผมจับเองนะครับมันค่อยจะไม่เพี้ยนนะครับ
มึงเอาโทรศัพท์บ่ได้ถ่ายบ่นี่
กะบ่ต้องถ่ายหรอก
เอาโทรศัพท์กูนี่แหมมันบ่เพี้ยน
ก็มาถึงหน้าจอเลย
เออบันทึกหน้าจอไป ไปครับ
มันเป็น
โอเคนะครับไปลองให้น้องมันจับมาเมื่อกี้นะครับไม่รู้ว่า จะเชื่อเอ่อ อะไรดีนะครับ เครื่องโทรศัพท์น้องได้ร้อยเอ่อครั้งหนึ่งได้ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับอีกครั้งได้ร้อยสามสิบเก้าแล้วก็มาร้อยสามสิบสามนะครับ แต่หน้าไมค์อยู่ที่ร้อยหกสิบนะครับถ้าร้อยหกสิบ จี พี เอส ก็ต้องมีร้อยสามสิบแปดร้อยสามสิบเก้า ร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอนแต่ก่อนก็ลองก็ได้ประมาณ ร้อยสี่สิบ จี พี เอส นะครับ รอ วันดีๆนู่นแหละครับเดี๋ยวจะลองเอาโกโปรมา จับให้ดูนะครับ มันถึงจะไม่เพี้ยนนะครับจะได้รู้เลยครับว่ารถจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอทีเพิ่มน้ำมันใหม่นะครับ รอปรับน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงต้นน้ำมันยังหนาเลยนะครับ ยังหนาอยู่นะครับ ก็ ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่ครับ
กาบอก
ก็ประมาณนี้นะครับ สเต็ปใหม่ก็ยังจวดจ้าดเหมือนเดิมครับ ได้ร้อย หกสิบหน้าใหม่นะครับลองให้ตัวเบาๆมาขับนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
สามเก้าสี่สี่ครับ
น้ำหนักประมาณสี่สิบนะครับ
เออเคลียร์ในการหูคน
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาลองจับลองขี่ให้ดูแล้วนะครับว่ามันวิ่งประมาณนี้นะครับ โอ้ชูเป็นหนังหรอก
การหูข่อยเราก็จับหูเราก็เอาดมเบิ้งเราก็เห็นตาเนี่ย
โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบาย
เออ